لا إله إلا الله محمد رسول الله صلوات الله الله عليك.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กำลังอยู่ในบรรยากาศของการเตรียมตัวต้อนรับเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้ารอมฎอนก็จะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนพวกเราอีกวาระหนึ่งนะครับซึ่งรอมฎอนเนี่ยเหมือนกับแขกซูเปอร์ วี ไอ พี มีความสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าพี่น้องชาวซะลาฟุตซอเลียเนี่ยนะครับเมื่อได้รับข่าวคราวว่ารอมฎอนจะมาเยือนพวกเขาเหล่านั้นต่างก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะทำให้การใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนนั้นมีคุณค่ามีความหมายมากที่สุดนะครับครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรสองท่านนะครับอาจารย์ดร.อับดุลรอนิง สือแตนะครับแล้วก็นายแพทย์อนันตชัยไทยประทานหรือคุณหมออาริฟีนนะฮะร่วมรายการสำหรับกระผมอุสมานราษฎร์นิยมนะครับคือเนื่องจากว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเดือนรอมฎอนก็จะมาเยือนพวกเรานะก็อยากจะให้ ทางวิทยากรทั้งสองท่านนะครับได้ ช่วยกันเรียกร้องเชิญชวนให้พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฮะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับเพราะว่าความดีนั้นถ้าหากว่าเราไม่วางแผนบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่เต็มเต็มศักยภาพนะครับอยากให้ทางอาจารย์ดร.อับดุลรอนิงได้ได้เป็นผู้นำเสนอนะครับในในในเบื้องต้นก่อนครับเชิญ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ครับสำหรับเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนชาบานนะซึ่งเรากำลังเตรียมตัวเข้าสู่เดือนรอมฎอนนะซึ่งถือว่าเป็น เดือนถ้าหากว่าเปรียบเราไอชาบานเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับการเตรียมนะโรงเรียนถ้าเหมือนโรงเรียนทหารก็คือโรงเรียนเตรียมทหาร นะที่เราจะต้องเตรียมตัวในการที่จะ รับรู้เตรียมร่างกายเตรียมเรื่องของจิตใจเตรียมในเรื่องของ การวางแผนจัดการนะสำหรับการที่จะเข้าไปสู่นะค่ายอบรมที่ยิ่งใหญ่ในแต่ละปีของเรานั่นก็คือช่วงของเดือนรอมฎอนเพราะฉะนั้นตรงนี้เองจึงทำให้เห็นว่าท่านนบีนั้นได้สั่งให้พวกเรานั้นนะถือศีลอดให้มากที่สุดนะในเดือนชาบานซึ่งอาจจะน้อยกว่าเดือนรอมฎอนแต่นะก็มากกว่าเดือนอื่นๆตรงนี้เพื่อที่จะให้พวกเราทุกๆคนซึ่งเป็นอุมมะห์อิสลามเนี่ยว่ามุสลิมทุกๆคนเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของเดือนรอมฎอนฮะเพราะว่าถ้าหากว่าเราเราเตรียมตัวไว้ในเดือนชาบานเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับเราเตรียมตัวต้อนรับใครสักคนเราจะเห็นถึงความสำคัญของคนที่ที่จะมา ตรงนี้เองจึงทำให้เห็นถึงค่าของการที่คำสอนของอิสลามว่านะทุกคำสอนนั้นมีนัยยะที่แอบแฝงในเรื่องของความดีและนัยยะแอบแฝงในเรื่องของการที่จะไม่ได้ไม่ใช่คำสอนที่ไร้ประโยชน์ไร้สาระคำพูดแต่ละคำนั้นมีน้ำหนักและก็แฝงไปด้วยนะสิ่งที่ จะทำให้ผู้ที่ใคร่ครวญได้เห็นถึงระบบต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้พึงมองว่านะชาวบ้านสำหรับพวกเรานะเราจะต้องเร่งกันนะเร่งกันเรียกร้องกันเชิญชวนกันในระหว่างพวกเราให้มุ่งสู่การทำดีนะในทุกๆด้านด้วยกันเราเริ่มเป่าประกาศว่าเออกุรอานของพวกเรานั้นถ้าหากว่ายังอยู่บนบนหิ้งเราก็ต้องปัดฝุ่นกันหน่อยแล้วล่ะเพราะมันกำลังจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนเราจะต้องเริ่มกันมาอ่านทบทวนเราจะต้องเริ่มกันในการที่ถือศีลอดเราจะต้องเริ่มกันในการที่จะดูแลกลับไปดูแลในองค์กรมัสยิดว่าพร้อมไหมในการที่จะจัดในเรื่องของการละหมาดตะเราะเวห์ของเราในการที่จัดเกียมุลไลของเราในการที่จะจัดเตรียมในเรื่องของอิอติกาฟในสิบวันสุดท้ายของเรานี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเพียงสั้นๆแต่ว่าในช่วงที่ในแง่ของการกระทำแล้วจะเห็นได้ว่าในภาคของการกระทำเนี่ยในภาคของการปฏิบัติเนี่ยเราพบว่ามีหลายๆโครงการที่จากคำพูดของท่านเพียงสั้นๆตรงนี้ผมก็เริ่มต้นนะในในช่วงแรกเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะแล้วก็คิดว่าในช่วงที่สองเราอาจจะมีเวลาที่จะพูดคุยกันต่อไป
ครับก็อาจารย์ก็ยังยืนยันนะครับว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับในทุกมิตินะครับท่าน นักวิชาการบางท่านได้เปรียบเทียบไว้ดังนี้นะครับว่าเวลาเราจะละหมาดฟัรดูเนี่ยนะครับก่อนจากละหมาดฟัรดูเรามีละหมาดรอวาติบก็คือก่อนนะครับฉะนั้นเดือนชะบานก็เหมือนกับการละหมาดสุนัตเป็นการเตรียมความพร้อมเป็นการอุ่นเครื่องนะครับเพื่อที่จะให้การปฏิบัติตนของเราในเดือนรอมฎอนนั้นทำได้อย่างเต็มที่นะครับกลับมาที่คุณหมอนะตรงนี้ในส่วนของ เรื่องสุขภาพเนี่ยเราจะเตรียมกันยังไงฮะตรงนี้
ครับก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่ อัลลอฮ์จะให้ชีวิตเรา ถึงรอมฎอนหรือไม่ในสิบวันข้างหน้าก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องดุอากัน สิ่งที่ ชีวิตที่เราผ่านมาในรอบหลายๆปีนั้นอัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าอิสลามเป็นศาสนาเดียวที่ได้ให้โอกาสเรามาในการ ดูแลทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนั่นคือศาสนาที่ครบเครื่องนะครับซึ่งบางศาสนาหรือบางคนเราอาจจะรู้สึกว่าครบเครื่องแต่ว่าเรื่องเรื่องทางด้านจิตวิญญาณเรื่องด้านจิตใจ แต่อัลฮัมดุลิลละห์พอเราได้เห็นหลักการรอมฎอนเนี่ยมันเป็นหลักการหนึ่งที่ตอนนี้ทั่วโลกก็ยอมรับพอสมควรนะครับว่า
ครับ
เป็นหลักการที่ เหมือนกับ การล้างพิษนะทางภาษาแพทย์ก็เรียกการล้างพิษชนิดหนึ่งนะฮะในขณะที่เรากินไม่บรรยะบรรยังในตลอดสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมานะร่างกายของเราก็อาจจะมีสารพิษสารตกค้างอยู่เยอะแยะนะทำยังไงที่เราจะให้สารพิษสารตกค้างเนี่ยมันหมดไปเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะจัดเดือนรอมฎอนว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเราอัลลอฮ์รู้ดีว่าเครื่องจักร
อืมครับ ครับ
มนุษย์เนี่ยมันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงและอัลลอฮ์รู้ดีว่าชัยฏอนซึ่งเป็นมารร้ายซึ่งเป็นคู่อาฆาตกับเรามุสลิมเราเนี่ยรู้จุดอ่อนจุดแข็งเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเพื่อต้องการปิดจุดอ่อนแล้วก็ในการที่จะเสริมจุดแข็งเนี่ยอัลลอฮ์จึงให้รอมฎอนนะปิดจุดอ่อนยังไงฮะจุดอ่อนของเราที่เราหลงไหลกับดุนยาหลงไหลกับไอ้ความสะดวกสะดวกสบายเนี่ยมีใครไหมครับศาสนาไหนมีไหมครับที่คนจน
ครับ
มีโอกาส ความรู้สึก
อืม
ที่คนรวยจะรู้สึกเหมือนกับคนจน
ครับ
ไม่มีหรอกครับบางศาสนาเกิดตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยไม่เคยมีสักวันหนึ่งที่ไม่เคยไม่เคยหิวเลย
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะถ้าผู้มีอันจะกินแต่อิสลามเราคุณมีอันจะกินรวยล้นฟ้ายังไงคุณจะมีพันล้านหมื่นล้านคุณจะเป็นบิลเกตคุณจะเป็น
ครับ
เศรษฐีมหาเศรษฐีระดับโลกไงถ้าคุณเป็นมุสลิมคุณจะรู้รสชาติของความหิวว่าเป็นยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่อิสลามเราให้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราให้ด้านจิตใจแล้วเราก็ให้ด้านร่างกายและก็ให้ด้านจิตวิญญาณมาด้วยเสริมกันเราอาจจะเคยได้ยินคำกล่าวซึ่งบางท่านบอกอาจจะไม่ใช่อันที่สุดว่าการถือศีลอดนั้นทำให้สุขภาพดีนะ
อืม ครับ
ก็ไม่ไม่ห่างจากความจริงมานักเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลักสูตรใหม่ๆวิธีการบำบัดโรคใหม่ๆก็ใช้การอดมากกว่าการกิน
ครับ ครับ
เพราะว่าการกินมากๆก็ก่อให้เกิดโรคต่างๆเยอะแยะ
ครับ
เราจะรู้ว่าก่อนเข้ารอมฎอนเนี่ยถ้าพี่น้องเราสามารถจะเช็คเลือดสักนิดนึง
ครับ
นะเป็นการ ที่อาจารย์บอกว่า warm warm up ก่อนนะ
ครับอืม
ก็แขกคนสำคัญที่มาเยือนรอมฎอนเราก็คือรอมฎอนเนี่ยคือแขกคนสำคัญ
อืม ครับ ครับ
วันเราคิดว่าเราจะต้องต้อนต้อนรับแขกคนสำคัญของเราที่เป็น วี ไอพี
อืม
เนี่ยให้ดีที่สุดยังไง ก็คงต้องเตรียมตัวทั้งร่างกายและจิตใจและก็ความพร้อมของสถานที่ในการรับแขกงั้นวันนี้แขกคนสำคัญกำลังมาเยือนมาเนี่ย
อืม ครับ
อัลเลาะห์ให้เราแขกเรามาเยือนในปีหนึ่งครั้งเดียวนั่นเองไงเราจะต้อนรับแขกคนนี้ให้ดีที่สุดยังไง
ครับ อืมครับ
งั้นเราก็ต้องเริ่มเตรียมตั้งแต่ warm up ของร่างกายเราเตรียมฝึกอย่างที่อาจารย์ว่านะครับ
ครับ
บัลลิกนารอยับรอมฎอนนะ
อืม
ชาบานรอมฎอน
ครับ
นะครับเป็นการเตรียมตัวว่าเอ่อบางคนเนี่ยปีปีหนึ่งไม่เคยเลยถือศีลอดสุนนะห์เนี่ยอย่างน้อยได้ได้เริ่ม
ครับ
warm up ตรงนี้จะได้เป็นการทดสอบตัวเองเพื่อจะเตรียมความฟิตว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย
ครับ
จะต้องถึงรับแขกจริงแล้วนะอันนี้รับแขก
ครับ อืม
ทดลองรับแขกไปก่อน สองสาม ครั้งนะวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์การรับแขกตรงนี้เราจะได้เต็มที่เพราะเราได้เตรียมตัวแล้วสองเราได้ เช็คสุขภาพร่างกายเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าให้ตรวจเลือดก่อนเนี่ยเป็นไงฮะ
อืม
เดี๋ยวได้เช็คว่าปีละครั้งเขาบอกว่าควรจะต้องมีการ check up ร่างกาย
ครับ
อืม
เพื่ออะไรจะได้รู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บมันจะมาเยือนเราหรือยัง
อืม
บางครั้งไอ้ที่ที่เราสะสมไว้สิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะได้รู้กันเพราะฉะนั้นถ้ามุสลิมเราได้เจาะเลือดก่อนเนี่ยแล้วเราได้เตรียมตัวโอ้นี่น้ำตาลเริ่มเกินแล้วนะนี่ไขมันเริ่มเริ่มสูงแล้วนะนี่เริ่มโรคยูริกกินเนื้อสัตว์มากไปเริ่มเริ่มสูงนะเดี๋ยวจะเกิดโรคเกาต์โรคนิ่วโรคอะไรต่างๆเนี่ย ก็เราจะได้เตรียมตัวว่าเพราะฉะนั้นเราได้วางแผนว่าโอ้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนที่เราจะต้องลดอาหาร
ครับ
ชนิดนี้ลงไป
ครับ
แล้วเราจะได้วางแผนรอมฎอนเพราะมันจะได้ถ้าจริงๆเราไม่ได้เนียดเพื่อต้องการรักษาโรครอมฎอนแต่เราให้ฮิกมัตมันมา
ครับ ครับ
ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ได้วางแผนว่ารอมฎอนนี้บอกแม่บ้านนะจะได้เตรียมตัวทำอาหารอย่าอ่อนมันไปหน่อยนะครับตอนนี้เราเป็นเริ่มจะมีเสี่ยงกับเบาหวานแล้ว ของหวานก็เหลืออินทผลัมนิดเดียวนะอย่างอื่นของหวานอื่นไม่เอาเลยนะครับแล้วก็เตรียมตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับผมคิดว่าเตรียมสุขภาพเช็คร่างกายบางคนมีโรคภัยไข้เจ็บไปปรึกษาหมอดูโดยเฉพาะโรคบางโรคที่อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการ กำเริบถ้าคนเรามาถือถือศีลอดเนี่ยก็มีบางโรคเท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่แล้วโรคทั่วๆไปนั้นก็ถือศีลอดได้เช่นโรคกระเพาะอย่างรุนแรงอาจจะถือศีลอดไม่ได้หรือโรคหัวใจบางชนิดที่ต้องใช้ยาอมใต้ลิ้นหรือพ่นตลอดเวลาเนี่ยมันก็มีโรคบางโรคที่เบาหวานชนิดที่ต้องฉีดยา
ครับ
แล้วถ้าน้ำตาลต่ำเกินไปก็อาจจะช็อกได้อย่างเงี้ยก็จะต้องมีเครื่องตรวจเบาหวานที่เก็บคืออยากจะถือศีลอดก็ถือได้แต่ต้องปรึกษาหมอหมอก็จะให้วิธีการว่าคุณอาจต้องลงทุนซื้อเครื่องตรวจเบาหวานกับตัวเองว่าเมื่อไหร่น้ำตาลต่ำคุณอาจจะต้องแก้บนเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณอาจจะเป็นลมอาจจะไม่รู้ตัวขึ้นมาเงี้ยอันนี้ก็ยังสามารถทำได้เทคโนโลยีสมัยนี้อย่างแม้กระทั่งโรคที่หลายท่านกำลังห่วงว่าเออถ้ากินยาไม่ตรงเวลาแล้วจะทำให้โรคกำเริบเช่นเอดส์เราก็ให้พิจารณาให้ให้คิดเจอยาแล้วที่สามารถกินได้วันละครั้งสมัยก่อนที่บอกต้องกินทุกสิบสองชั่วโมงต้องตรงเวลาไม่งั้นเชื้อโรคจะดื้อยา
ครับ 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 อืม
แต่ว่าวันนี้ปีนี้อัลฮัมดุลิลละห์สำหรับข่าวดีสำหรับพี่น้องที่เป็นเอดส์อาจจะสามารถที่รักษาได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยการเตรียมตัวเตรียมใจ แล้วก็เตรียมรับแขกพิเศษของเราก็คงจะต้องเตรียมที่สุขภาพอนามัยด้วยแล้วก็
ครับ
ในเดือนรอมฎอนนี้อัลเลาะห์ให้อีกหลายอย่างนะครับเรื่องการละหมาดตะเราะเวห์การละหมาดกลางคืน มี ผลทางการแพทย์เยอะแยะนะเรื่องอินทผลัมความพิเศษของอินทผลัมเป็นยังไงทำไมละหมาดกลางคืนมันช่วยทำให้เรากระชุ่มกระชวยขึ้นมายังไงทำให้เราเป็นคนหนุ่มขึ้นมาอีกครั้งยังไงอันนี้มันมีเรื่องทางการแพทย์เยอะแยะเรื่องอดอาหารรักษาโรคอะไรได้บ้างเยอะแยะนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็คงจะเป็น เบื้องต้นที่มาคุยพี่น้องว่าอย่างน้อย ฮิกมัตที่อัลเลาะห์ให้มันมีผลมาถึงร่างกายเราด้วยนี่คือเขาเรียกโบนัสที่อัลเลาะห์ให้มาครับก็คงจะช่วงแรกเพียงเท่านี้
ครับเรื่องการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นเป็นคำสั่งนะซึ่งถือว่าพี่น้องมุสลิมจะต้องน้อมนำโดยไม่มีข้อสงสัย และก็ไม่มีข้อต่อรองนะครับแต่ที่ทางคุณหมอได้นำเสนอเมื่อสักครู่ก็เป็นเราะห์มัตเป็นความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับพี่น้องมุสลิมนะซึ่งผลประโยชน์นั้นมากมายเหลือเกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติของสุขภาพเนี่ยนะครับเราถือศีลอดเนี่ยแน่นอนนะครับท่านนบีก็ตอกย้ำว่าสุขภาพ สมบูรณ์สุขภาพในตรงนี้หมายถึงว่าสุขภาพใจและสุขภาพกายด้วยนะครับกลับมาที่อาจารย์ ดร.อับดุลรอนิงนะฮะจะใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนให้คุ้มค่าได้อย่างไรครับ
ครับ ใน ในส่วนของผมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนคงเห็นพ้องกับผมก็คือว่าเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนแห่งอัลกุรอาน
อืม
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้พวกเราเนี่ย ต้องรณรงค์นะอาจารย์
ครับ
ในการที่จะให้ประชาคมมุสลิมเราทั้งหมดเนี่ยกลับไปสู่อัลกุรอานให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะรณรงค์ให้พวกเราทุกคนอาซามว่าเราจะต้องยืนหลังอิหม่ามเนี่ยให้ฟังกุรอานสามสิบยุซให้ได้กันทุกคน
ครับ
เพราะว่าสาเหตุอะไรที่ผมพูดถึงตรงนี้เพราะว่าการพูดถึงตรงนี้มันจะทำให้เกิด demand นะอาจารย์ demand ในการที่เราต้องการฮาฟิซกุรอานให้เกิดขึ้นในสังคมเรามากขึ้นเพราะตรงนี้เองจะทำให้เกิดสถาบันการศึกษาที่สอนฮาฟิซแล้วก็จะนำไปสู่การเรียนรู้ในเรื่องของตัฟซีรอะไรทั้งหมดเพราะฉะนั้นในระดับแรกเนี่ยทำอย่างไรที่เราจะรณรงค์ให้ทุกๆมัสยิดในประเทศเราหรือว่าในในเครือข่ายของเราทั้งหมดนั้นนะให้อิหม่ามเป็นอิหม่ามฮาฟิซที่มาอ่านสามสิบยุซกันทุกๆมัสยิด
ครับ
เรานะเปลี่ยนแปลงนะสู่ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงจากการที่เคยอ่านแบบสั้นๆก็เริ่มเปลี่ยนแปลงให้ยาวขึ้นถ้าหากว่ายังทำไม่ได้แต่เราจะต้องมีอาซามเอาไว้อิหม่ามในทุกๆมัสยิดผู้ที่ดูแลนะกรรมการมัสยิดทุกๆมัสยิดจะต้องมีอาซามเพราะว่านี่คือเดือนแห่งอัลกุรอานเพราะฉะนั้นเราจะอยู่แบบย่ำอยู่กับที่นะอ่านแบบเก่าๆอ่านแบบที่ว่านะตั้งแต่วัดดูฮาลงมาจนถึงนะจนจบแล้วก็เวียนกลับอย่างนี้ก็คิดว่าในแต่ละปีแต่ละปีมะมุมของเราก็ไม่มีอะไรที่พัฒนาเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เราน่าจะเรียกร้องกันในส่วนนี้ว่า เอ่อทำยังไงที่จะให้พวกเรานั้นได้นะยืนหลังอิหม่ามแล้วก็อ่านครบถ้วนสามสิบยุซเลยแล้วก็มีการอธิบายนะอัลกุรอานนะเพิ่มเติมในแต่ละช่วงที่สามารถในการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอัลกุรอานในช่วงแห่งเดือนรอมฎอนนะเป็นสำคัญเพื่อที่จะทำให้เกิดดีมานนะของของประชาชนที่ต้องการคนที่รู้ตัฟซีรรู้กุรอานมากขึ้นในสังคมของเรามันจึงจะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างแท้จริงนะตรงนี้ผมคิดว่าเป็นช่วงที่น่าจะเป็นปีที่พวกเรารณรงค์นะ ไปสู่จุดตรงนี้ให้ได้ผมคิดว่าในบางมัสยิดได้ทำไปแล้วแล้วก็อีกบางส่วนก็กำลังคิดในการที่จะเปลี่ยนแปลงเราก็จะสนับสนุนในส่วนนี้ให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงครับวัลลอฮุอาลัม
ครับเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งอัลกุรอานนะครับซึ่งอัลกุรอานก็เป็นทางนำแห่งชีวิตเป็นคู่มือของการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เราจะได้ฟังกันมากๆฟังกันเยอะๆนะครับเพราะบางท่านบางคนอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการอ่านอันเนื่องมาจากว่าสำหรับพี่น้องสตรีเนี่ยนะครับมีข้อจำกัดนะครับแต่ถ้าเราได้ฟังกันเยอะๆเริ่มจากที่บ้านนะอยากจะให้เปิดอัลกุรอานกันที่บ้านเปิดทีวีดูที่ช่องที่ที่ ที่อ่านอัลกุรอานนะครับวิทยุที่มีช่องที่ที่เปิดอัลกุรอานแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสเหมาะสมก็ไปละหมาดกันที่มัสยิดฟังอิหม่ามอ่านเยอะๆนะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยทีเดียวนอกจากนั้นก็พยายามที่จะทำความเข้าใจแล้วก็นำไปสู่ภาคปฏิบัตินะครับคุณหมอครับมีประเด็นอะไรที่จะเสริม
ครับก็คงจะ ฝากในเรื่องของรอมฎอนที่ว่าจะทำไงให้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนที่ เป็นรอมฎอนที่ไม่เหมือนกับรอมฎอนที่ผ่านมาอันนี้คือสำคัญมากงั้นอยากจะให้พวกเราเตรียมตัวเตรียมใจนะครับแขกพิเศษที่มาเนี่ยถ้าอยากจะให้รอมฎอนนี้มันเป็นรอมฎอนที่แตกต่างจากรอมฎอนอื่นเนี่ยอย่างไร ท่านก็ต้องมาตัวว่าแล้วปีที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรท่านได้วางแผนกับมันขนาดไหนวางแผนชีวิตวางแผนการพักผ่อนวางแผนการทำงาน
ครับ
วางแผนรวมทั้งการกินอยู่ของท่านนะฮะวางแผนเพื่อนั่นผมคิดว่ารอมฎอนนี้น่าจะเป็นรอมฎอนที่แตกต่างจากปีที่ผ่านมาถ้าท่านวางแผนดีๆได้มานั่งคิดกันว่าเดือนนี้
ครับ ครับ
หนึ่งมื้อที่หายไปผมกำลังคิดว่ารอมฎอนเพื่อรักษาสังคมด้วย
ครับ อืม
หนึ่งมื้อที่หายไปเนี่ยท่านจะไปบวกกับมื้อที่ที่ที่ไปมื้อเย็น
อืม
ที่ทำให้รอมฎอนเรากลายเป็นเทศกาลอาหารเนี่ยทำยังไงให้มันต่างจากปีที่แล้วได้ไหม
ครับ
ทำไมให้เป็นอย่างที่อาจารย์ว่าเทศรอมฎอนนี่คือเทศกาลแห่งการอ่านกุรอานเทศกาลแห่งการอิอติกาฟเทศกาลแห่งการ สำนึกผิดเตาบัตลูกโทษอะไรต่างๆแต่ไม่ใช่รอมฎอนเป็นรอมฎอนแห่งเทศกาลรื่นเริงหรือเทศกาลที่เยาวชนของเรามาจุดพลุจุดอะไรขึ้นมาหรือเทศกาลที่ทำให้พวกเรายิ่งหนักขึ้นเพราะความขี้เกียจมากขึ้น
ครับ
เหลวไหลในการทำงานมากขึ้นทำให้ประชาชาติอื่นเนี่ยรังเกียจมุสลิมว่า พอรอมฎอนขึ้นมาปั๊บผลผลิตหรือการทำงานเนี่ยจะตกลงไปอย่างเงี้ยเราต้องพิสูจน์ก็เห็นว่ารอมฎอนของเรานั้นเป็นรอมฎอนแบบที่ท่านนบีและท่านซอฮาบะห์ได้ทำให้เราเห็นว่าแม้กระทั่งรอมฎอนเขายังต้องออกสงคราม
ครับ ครับ
แม้กระทั่งรอมฎอนเขาก็ยังทำงานกันปกติเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเฉพาะกลางคืนและกลางวันเขานอนหลับไหล
ครับ
แต่รอมฎอนนั้นเป็นรอมฎอนที่มีคุณค่าของเขาทุกๆรอมฎอนเพราะฉะนั้นเราหวังว่ารอมฎอนนี้อาจจะเป็นรอมฎอนสุดท้ายของเราก็ได้เพราะฉะนั้นหรือเราจะให้เราเมตตาเราเป็นอีกหลายรอมฎอนแต่เราก็คิดว่าให้เราคิดว่ารอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนสุดท้ายของเรา
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็จะเตรียมตัวอย่างดีที่สุดสำหรับรับรับรอมฎอนสุดท้ายนี้เผื่อว่าเราไม่มีชีวิตใหม่เนี่ยท่านจะเตรียมตัวยังไงถ้าท่านละหมาดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตของท่านท่านถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนสุดท้ายของท่านเนี่ย
อืม อืม
รอมฎอนท่านจะมีคุณค่ามาก
ครับ
และจะเป็นรอมฎอนที่เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะปิดท้ายอีกนิดหนึ่งเรื่องของสุขภาพว่า
ครับ
สุนนะของนบีในเรื่องการกินข้าวซอโฮเรื่องการกินอาหารต่างๆการกินน้ำการแบ่งกระเพาะเป็นสามส่วนอะไรต่างๆเนี่ยพยายามที่จะให้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเพราะว่าถ้าเราสามารถเอาตรงนี้มาใช้ได้แล้วก็ทำให้รอมฎอนนั้นเป็นรอมฎอนที่ ได้รับพักผ่อนจริงๆเงินสามสิบบาทที่ผมคิดว่ามื้อหนึ่งสำหรับประชากรของบ้านเราเนี่ยอาจจะมีสัก หกล้านคนใช่ไหมแต่ผมคิดว่าประมาณคร่าวๆว่าสามล้านคนเนี่ยพี่น้องเราถือศีลอด
ครับ
มื้อมื้อเที่ยงเนี่ย
ครับ
ถ้าทำแบบที่ยาเต็มทีวีทำเนี่ยเป็นกระป๋อง บริจาคสำหรับรอมฎอนทุกวันเนี่ยสามสิบบาททุกครอบครัวทุกคนที่ถือศีลอดเนี่ยคุณเอาเงินสามสิบบาทที่เป็นมื้อเที่ยงของคุณเนี่ยมาใส่กระปุกนี้
ครับ
ทุกคนรณรงค์กันได้ผ่านสื่อทีวีของเราสื่อวิทยุของเราวันนี้ตาวุนก็ได้ทำออนไลน์แล้วเนี่ยมันจะได้เกิดผลต่อการเขย่าสังคม
ครับ ครับ
ปีหนึ่งสามพันล้านนะครับพี่น้องจากวันละเดือนละสามวันละสามสิบบาทเดือนละสาม
ครับ อืม
เดือนละประมาณเกือบเก้าร้อยบาทก็ตีประมาณว่าพันหนึ่งต่อคน
ครับ
สามล้านคนก็คือสามพันล้านบาท
ครับ
มันมหาศาลมากคุณสร้างมหาวิทยาลัยคุณสร้างเมืองมาเดตุสลามได้คุณสร้างโรงพยาบาลที่ผมกำลังกำลังทำอยู่นี้ได้อีกหลายโรงพยาบาลทีเดียวนะครับทำอย่างไรครับพี่น้องอย่าให้เงินเหล่านี้สูญเปล่าไปในกระเพาะของเราในมื้อเย็นแล้วทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บทำให้การเวลาของคุณไม่สมบูรณ์ทำให้คุณตื่นละหมาดตอนดึกไม่ได้เพราะคุณกินมากเกินไปแล้วก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บหลังรอมฎอนอีกนะครับกลายเป็นว่าคุณไม่ได้ละละกุมตัตตะกูลแล้วแต่คุณได้ความเลวร้ายของชีวิตมากขึ้นไปอีกงั้นรอมฎอนตรงนี้ก็จะไม่ไม่เป็นรอมฎอนที่ดีสำหรับคุณเลยงั้นแขกคนสำคัญกำลังจะมานะครับคุณเตรียมตัวอย่างไรบ้างในรอมฎอนปีนี้ครับ
ครับ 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 ครับรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตและก็เป็นการ เขาเรียกว่าพัฒนาอัคลากของเราให้สูงส่งและเอื้ออาทรนะครับเพราะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานโบนัสให้อย่างมากมายความดีที่เราทำหนึ่งได้ถึงเจ็ดร้อยหรือมากกว่านั้นนะครับฉะนั้นเราจะต้องวางแผนจัดการให้รอมฎอนปีนี้มีคุณค่ากับเรามากที่สุดนะครับด้วยการแบ่งปันความดีให้กับคนอื่นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนด้อยโอกาสเด็กกำพร้าแม่ม่ายนะครับหรือพี่น้องของเราที่ถูกทรมานอยู่ณสถานที่ต่างๆทั้งในและต่างประเทศนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเดือนรอมฎอนปีนี้คงจะเพิ่มคุณค่า เพิ่มมูลค่าให้กับพวกเราทุกคนด้วยการลดความขี้เกียจลงนะครับลดมัสยิดลงแล้วก็เพิ่มอีหม่านเพิ่มตักวาเพิ่มความดีอันมากมายขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตอบแทนคุณงามความดีและก็ให้พวกเราได้มีชีวิตอยู่จนถึงเดือนรอมฎอนและเมื่อเราอยู่ในเดือนรอมฎอนแล้วนะครับเราจะต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดสมกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับพวกเราครับ ขอขอบคุณทาง TaawoonTV ขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Yes. Increase our faith. Yes. Ramadan. Ramadan, Ramadan, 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 Ramadan. We love you, Ramadan. We miss you, Ramadan. We love you, Ramadan. We miss you, Ramadan. Ramadan, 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 Ramadan. Ramadan, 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 Ramadan.